ในค่ำคืนอันมืดมิดขณะที่ผมนอนตะแคงอยู่บนเตียงมือที่เอื้อมารวบเอวของผมไว้ เป็นของพี่สะใภ้อย่างแน่นอน หัวใจของผมเต้นรัวแทบจะระเบิดออกมา ไม่ได้นะทำแบบนี้ไม่ได้ในความมืดนั้น ลมหายใจอุ่นร้อนของเธอเป่ารดที่ต้นคอของผม ระหว่างความหอมหวานของรักต้องห้ามและความรู้สึกผิดบาป ผมได้ตัดสินใจเลือกแล้ว สวัสดีครับนี่คือเส้นทางสายัน ขอบคุณที่แวะมาในวันนี้ การกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจสำคัญในการสร้างสรรค์ผลงานครับ สวัสดีครับผมชื่อธนิน ปีนี้อายุ 54 ปี เปิดบริษัทสถาปนิกอยู่ในย่านสุขุมวิทผู้คนรอบข้างต่างบอกว่าผมเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ใช่ครับเมื่อมองจากภายนอกชีวิตผมดูเหมือนไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องแต่เมื่อ 5 ปีก่อนหลังจากที่ผมหย่ากับภรรยาที่ใช้ชีวิตร่วมกันมาเกือบ 30 ปีชีวิตของผมก็มีเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ทุกครั้งที่เปิดประตูคอนโดเข้าไปหลังเลิกงานความเงียบสงัดที่รออยู่คุณเคยรู้สึกไหมครับความว่างเปล่าที่ไม่มีใครรอคอยเราอยู่เมื่อก้าวเข้าบ้านคำว่ากลับมาแล้วครับที่จุกอยู่ถึงลำคอแต่ต้องกลืนกลับลงไปความอ้างว้างในชั่วขณะนั้นชีวิตประจำวันของผมช่างซ้ำซากจำเจตื่นนอน 7 โมงเช้า 8 โมงไปทำงานกลับถึงบ้าน 2 ทุ่มวันหยุดสุดสัปดาห์ก็แค่ฆ่าเวลาด้วยการไปตีกอล์ฟหรือเดินป่าตลอดชีวิตแต่งงานผมปล่อยให้ภรรยาจัดการทุกอย่างทำให้ผมไม่ถนัดงานบ้านส่วนใหญ่จึงประทังชีวิตด้วยอาหารเดลิเวอรี่ผมใช้ชีวิตในแต่ละวันไปแบบนั้นแค่ให้มันผ่านไปความจริงแล้วหลังจากการหย่าร้างผมก็เคยไปนัดบอดอยู่ 2-3 ครั้งแต่การที่จะพบใครสักคนอีกครั้งและเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ในวัย 50 มันทั้งเคอะเขินและน่ากลัวบางทีผมก็คิดว่านี่อาจจะเป็นโชคชะตาของผมที่ต้องอยู่คนเดียวไปแบบนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อ 3 เดือนก่อนวันนั้นเป็นวันพุธธรรมดาวันหนึ่งธนินพอจะมีเวลาไหมพี่อยากเจอคุยด้วยหน่อยเป็นโทรศัพท์จากพี่สะใภ้ของผมมินตราภรรยาของธดาพี่ชายของผมเองเราเป็นพี่สะใภ้กับน้องสามีกันมานานกว่า 20 ปีความสัมพันธ์ของเราจึงค่อนข้างสบายๆแต่น้ำเสียงในโทรศัพท์วันนั้นมันต่างออกไปเสียงที่สั่นเครือและร่องรอยของการร้องไห้ที่ผมสัมผัสได้ครับพี่มินตรามีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับเดี๋ยวเลิกงานแล้วผมจะรีบไปหาผมไปพบพี่สะใภ้ที่ร้านกาแฟเงียบๆแห่งหนึ่งใกล้ย่านอโศกเธอไม่ใช่พี่มินตราคนเดิมที่ผมเคยรู้จักคนที่สดใสและมั่นใจเสมอขอบตาของเธอบวมช้ำและแทบจะไม่ได้แต่งหน้าเลยภาพนั้นทำให้หัวใจของผมเจ็บปวดขอโทษนะที่เรียกมาด่วนพอดีช่วงนี้พี่ไม่ไหวจริงๆไม่เป็นไรเลยครับพี่เกิดอะไรขึ้นครับพี่สะใภ้ได้แต่วนนิ้วอยู่บนถ้วยกาแฟลังเลอยู่ครู่ใหญ่ก่อนจะเอ่ยปากพี่ว่าธดาเขามีคนอื่นวินาทีนั้นหัวใจของผมหล่นวูบพูดตามตรงผมรู้อยู่แล้วผมรู้ว่าพี่ชายของผมมีความสัมพันธ์กับพนักงานหญิงในบริษัทมาตั้งแต่2 ปีก่อนผมบังเอิญไปเห็นพวกเขา2 คนในงานเลี้ยงที่เกี่ยวกับธุรกิจ 2-3 ครั้งแต่เพื่อความสงบสุขของครอบครัวและเพราะกลัวว่าพี่สะใภ้จะเจ็บปวดผมจึงไม่สามารถพูดความจริงนั้นออกไปได้พี่รู้ได้ยังไงครับพี่เห็นข้อความในมือถือเขาแล้วไม่กี่วันก่อนพี่ก็เห็นเขาเดินออกมาจากโรงแรมน้ำตาไหลรินจากดวงตาของพี่สะใภ้ผมยื่นมือไปเช็ดน้ำตาให้เธอโดยไม่รู้ตัวในชั่วพริบตานั้นมันเหมือนมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่านปลายนิ้วของผมสัมผัสแก้มของเธอและสายตาของเราที่ประสานกันแววตาของพี่สะใภ้เปลี่ยนไป จริงๆแล้วผมก็รู้ครับในที่สุดผมก็สารภาพความจริงที่ผมรู้พี่สะใภ้ทำหน้าตกใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะก้มหน้าลงเธอถึงไม่ได้พูดอะไรสินะมีแต่ฉันคนเดียวที่ไม่รู้อะไรเลยงั้นเหรอไม่ใช่นะครับพี่ผมแค่บังเอิญไปรู้มาแล้วก็อยากจะบอกแต่ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีวันนั้นเราคุยกันนานกว่า3 ชั่วโมงพี่สะใภ้ระบายทุกสิ่งที่เธออดทนมาตลอด20 ปีของชีวิตแต่งงานช่วงเวลาแห่งความเหงาเธอเล่าออกมาทั้งหมดความกระหายในการยอมรับและความรักที่เธอไม่เคยได้รับจากสามีและความต้องการที่จะได้ชีวิตของตัวเองกลับคืนมาธนินพอได้คุยกับเธอแล้วพี่รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยพี่ไม่มีใครให้คุยเรื่องแบบนี้ได้เลยผมก็เหมือนกันครับพี่พออยู่คนเดียวแล้วก็คิดถึงการได้คุยกับใครสักคนระหว่างทางที่ขับรถไปส่งพี่สะใภ้ที่บ้านผมสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไป มันมีบางอย่างที่มากกว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวกำลังก่อตัวขึ้นหลังจากวันนั้นเราก็เริ่มเจอกันบ่อยขึ้นตอนแรกสัปดาห์ละครั้งแล้วก็เป็น2 ครั้ง3 ครั้งเราต่างพึ่งพิงกันและกันผ่านบทสนทนาแรกเริ่มมันเป็นเพียงการปลอบโยนแต่ยิ่งนานวันบทสนทนาก็ยิ่งลึกซึ้งขึ้นเราเริ่มแบ่งปันเรื่องราวในใจของกันและกันธนินเวลาอยู่กับเธอแล้วพี่รู้สึกสบายใจจริงๆนี่เป็นครั้งแรกในรอบ20 ปีเลยนะที่พี่กล้าเปิดใจให้ใครเห็นทั้งหมดผมก็เหมือนกันครับพี่สะใภ้ผมเรียกพี่ว่ามินตราเฉยๆได้ไหมครับความเงียบเข้าปกคลุมเราชั่วขณะการเปลี่ยนคำเรียกนั้นมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของเราพี่สะใภ้ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มแล้วพยักหน้าได้สิเรียกมินตราเถอะคำพูดนั้นทำให้หัวใจของผมเริ่มเต้นแรงขึ้นผมจับมือของมินตราโดยไม่รู้ตัวมันทั้งอบอุ่นและนุ่มนวล มินตราก็ไม่ได้ดึงมือกลับเธอบีบมือผมแน่นเราทำแบบนี้จะดีเหรอมินตราพึมพำด้วยเสียงแผ่วเบาผมไม่รู้แต่ตอนนี้ผมมีความสุขมากเย็นวันหนึ่งในเดือนมิถุนายนฝนตกหนักลงมาอย่างไม่คาดคิดเราที่กำลังนั่งดื่มชาอยู่ในร้านกาแฟใกล้ๆจึงตัดสินใจไปหลบฝนที่คอนโดของผมเธอเล่าว่าพี่ชายผมไปทำงานต่างจังหวัดเมื่อเปิดประตูเข้าไปมินตราก็ลังเลเข้าไปจะดีเหรอแน่นอนสิเสื้อผ้าเปียกหมดแล้วเข้ามาก่อนเมื่อเข้ามาในห้องมินตรามองไปรอบๆจัดห้องเรียบร้อยดีนะนี่ใช่บ้านผู้ชายอยู่คนเดียวแน่เหรอช่วงนี้ผมกำลังหัดจัดห้องอยู่ครับดูจากในเน็ตเอามินตราหัวเราะออกมาเสียงหัวเราะของเธอเติมเต็มห้องที่เคยว่างเปล่าเสียงหัวเราะที่ไม่ได้ยินมานานทำให้หัวใจของผมอบอุ่นเสื้อผ้าเปียกมากเลยเดี๋ยวผมไปเอาผ้าขนหนูมาให้ตอนที่ผมยื่นผ้าขนหนูให้มือของเราบังเอิญสัมผัสกันวินาทีนั้นสายตาที่เรามองกันและกันมันเปลี่ยนไปแม้จะอายุ50แล้วแต่ความรู้สึกสั่นไหวไม่ได้ต่างไปจากวัยหนุ่มสาวเลยตรงกันข้ามมันกลับยิ่งโหยหามากกว่าเดิมมินตราเราทำแบบนี้จะดีเหรอครับพี่ไม่รู้แต่ตอนนี้ช่วยกอดพี่หน่อยได้ไหมผมโอบกอดมินตราอย่างแผ่วเบาตอนแรกมันเป็นเพียงอ้อมกอดแห่งการปลอบโยนแต่เมื่อไออุ่นของกันและกันส่งผ่านบางอย่างก็เปลี่ยนไป กลิ่นกายของมินตรากรุ่นแต่ปลายจมูกและสัมผัสจากเส้นผมของเธอที่เสียดสีกับแก้มของผมมันช่างดีเหลือเกิน มินตรายกศีรษะขึ้นมองผม ในดวงตาของเธอมีความกังวลและความตื่นเต้นปะปนกันอยู่ ผมก็รู้สึกเช่นเดียวกัน นี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่เราควรทำแบบนี้หรือเปล่าแม้จะกังวลแต่ในวินาทีนั้นผมอยากจะลืมทุกสิ่ง ริมฝีปากของเราค่อยๆเคลื่อนเข้าหากันอย่างเป็นธรรมชาติ ริมฝีปากของมินตราที่ผมได้สัมผัสเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีมันนุ่มนวลและหอมหวานอย่างน่าประหลาด จูบของเราล้ำลึกขึ้นเรื่อยๆและเสียงลมหายใจของกันและกันก็หนักหน่วงขึ้นธนินพี่ทำแบบนี้จริงๆเหรอ ตอนนี้อย่าเพิ่งคิดอะไรเลยครับเราสองคนต่างก็เหงามานานเกินไปแล้ว ผมค่อยๆปลดกระดุมเสื้อของมินตราออก แม้จะเป็นร่างกายของหญิงวัย50แต่ผิวของมินตรากลับเต่งตึงและเนียนนุ่มอย่างน่าทึ่ง ทุกครั้งที่ปลายนิ้วสัมผัสผมรู้สึกได้ถึงร่างกายที่สั่นสะท้านของเธอ ไม่ได้ทำมานานแล้วมันเขินๆน่ะ ผมจะค่อยๆทำนะครับเรามีเวลากันอีกเยอะ ผมประทับจูบเบาๆไปตามลำคอของเธอ เสียงลมหายใจของเธอเริ่มหอบกระชั้นขึ้นบราเซียลูกไม้ที่เผยให้เห็นใต้เสื้อเบลายิ่งเพิ่มความสง่างามให้กับเธอธนินช่วยปิดไฟหน่อยได้ไหมพี่อาย ผมปิดไฟในห้องนอนแล้วเราก็นั่งลงบนเตียง แม้จะอยู่ในความมืดแต่แสงไฟจากถนนด้านนอกที่ส่องผ่านเข้ามาก็ทำให้เห็นเงาของมินตรา ภาพนั้นช่างงดงามเหลือเกิน อย่ามองสิตอนนี้พี่ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ไม่เลยครับมินตราคุณสวยมากจริงๆ ผมค่อยๆดึงแขนของมินตราลงเพื่อที่จะได้เห็นร่างกายของเธออย่างเต็มตา แม้จะมีร่องรอยของกาลเวลาแต่มันกลับยิ่งเสริมความงามและความสมบูรณ์ในวัยของเธอ อาธนิน ปลายนิ้วของมินตราที่กำลังปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตของผมสั่นระริก วินาทีที่ผิวเนื้อของเราสัมผัสกันมันเหมือนมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่าน สัมผัสของผิวต่อผิวที่ห่างหายไปนานมันเป็นความรู้สึกที่บรรยายเป็นคำพูดไม่ได้ ผมขึ้นไปคร่อมร่างของมินตราและเราสบตากัน แม้จะอยู่ในความมืดแต่แววตาของเธอก็เปี่ยมไปด้วยแรงปรารถนา ผมเข้าไปได้ไหมครับ ความอบอุ่นของมินตราโอบล้อมผมไว้อย่างสมบูรณ์ ผมเริ่มขยับอย่างช้าๆ ในห้องนอนมีเพียงเสียงหอบหายใจที่หนักหน่วงเสียงเตียงที่ลั่นเอียดอาร์ตและเสียงเรียกชื่อของกันและกัน ผมซบหน้าลงที่ซอกคอของเธอ เสียงทั้งหมดในโลกพลันเงียบหายไปเหลือเพียงเราสองคนในวินาทีนั้นความสุขที่ไม่อาจบรรยายได้ถาโถมเข้ามา เรานอนกอดกันอยู่อย่างนั้นเนิ่นนาน ข้างนอกฝนยังคงตกเสียงหยดน้ำฝนที่ไหลกระทบหน้าต่างขับกล่อมห้องนอนอันเงียบสงบของเราธนินแล้วเราจะทำยังไงกันต่อไปดี ผมเองก็หาคำตอบสำหรับคำถามของมินตราไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือตอนนี้เราได้ข้ามเส้นที่ไม่อาจหวนกลับไปได้แล้ว ผมไม่รู้ครับแต่ผมไม่เสียใจเลย ที่ก็เหมือนกันนานเท่าไหร่แล้วนะที่ไม่ได้รู้สึกมีความสุขแบบนี้ หลังจากคืนนั้นเราต่างก็มีความรู้สึกที่ลึกซึ้งต่อกัน แต่ในขณะเดียวกันความรู้สึกผิดอย่างรุนแรงก็เข้ามาแทนที่ เราเริ่มนัดเจอกันสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง และทุกครั้งที่พบกันความสัมพันธ์ของเราก็ยิ่งลึกซึ้งขึ้น คอนโดของผมกลายเป็นพื้นที่ลับของเราสองคน ที่นั่นเราสามารถเป็นของกันและกันได้อย่างเต็มที่ มินตราเริ่มมีความมั่นใจในการแสดงความปรารถนาของตัวเองมากขึ้น และผมเองก็กล้ากับเธอมากขึ้นเช่นกันธนินตรงนี้เป็นไง มินตรายิ้มอย่างยั่วยวนขณะนั่งอยู่บนโซฟา มินตราคุณนี่จริงๆเลย จากโซฟาสู่โต๊ะในครัวหรือแม้กระทั่งที่ระเบียงเราไม่อาจต้านทานแรงปรารถนาที่มีต่อกันได้ มันเหมือนกับว่าความรู้สึกที่ถูกเก็บกดมาตลอด 20 ปีได้ระเบิดออกมา แต่เมื่อต้องเจอหน้าพี่ชายในงานรวมญาติหัวใจของผมก็แทบสลาย ทุกครั้งที่เห็นท่าทีที่พี่ชายปฏิบัติต่อมินตราความโกรธก็พลุ่งพล่านแต่ในขณะเดียวกันก็ทรมานกับความรู้สึกผิดที่ช่วงนี้เป็นไงบ้างก็ยุ่งๆนะฝากดูแลมินตราด้วยนะช่วงนี้พี่ไม่ค่อยมีเวลาให้เขาเลยได้สิพี่ทุกครั้งที่ต้องสนทนาแบบนี้หัวใจของผมเจ็บแปลบผมโกรธที่พี่ชายไม่ใส่ใจมินตราแต่ในขณะเดียวกันก็ทรมานกับความคิดที่ว่าผมกำลังหักหลังพี่ชายของตัวเองธนินเรารู้นะว่าเราไม่ควรทำแบบนี้วันหนึ่งมินตราถามขึ้นขณะที่อยู่ในอ้อมแขนของผมเราเพิ่งมีอะไรกันเสร็จและผิวเนื้อของเรายังคงแนบชิดกันอยู่ผมรู้ครับแต่ผมห้ามใจตัวเองไม่ได้พี่ก็เหมือนกันจำไม่ได้แล้วว่ามีความสุขแบบนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่และวันหนึ่งมินตราก็ตัดสินใจธนินพี่จะคุยเรื่องหย่ากับธดาพี่ทนใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้วในใจผมสับสนไปหมดผมรักมินตราอย่างจริงใจแต่ความรู้สึกผิดต่อพี่ชายและความรับผิดชอบต่อการล่มสลายของครอบครัวทำให้ผมทรมานพี่แน่ใจเหรอมันไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายเลยนะพี่ทนมามากพอแล้วพอแล้วจริงๆเมื่อมินตรายื่นคำขาดขอหย่าพี่ชายผมก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเป็นปฏิกิริยาที่คาดเดาได้อยู่แล้วและในระหว่างนั้นก็มีวิกฤตที่ความสัมพันธ์ของเราเกือบจะถูกเปิดเผยทำไมอยู่ๆถึงมาขอหย่าหรือว่ามีผู้ชายคนอื่นเมื่อผมได้ยินพี่ชายตะคอกใส่มินตราหัวใจผมก็เต้นระรัวแต่มินตราก็ไม่ได้พูดถึงความสัมพันธ์ของเราจนถึงที่สุดธนินที่ไม่อยากให้นายต้องมาลำบากเพราะพี่ไม่เป็นไรครับนี่เป็นสิ่งที่ผมเลือกเองผมจะรับผิดชอบเองในที่สุดมินตราก็เริ่มดำเนินการฟ้องหย่าและผมตัดสินใจที่จะเว้นระยะห่างให้มากที่สุดในระหว่างกระบวนการนั้นแต่หัวใจของเรากลับยิ่งผูกพันกันลึกซึ้งขึ้นเรายังคงนัดเจอกันอย่างระมัดระวังมากขึ้นและทำความรู้จักกันและกันในมุมที่ลึกกว่าเดิม1 เดือนผ่านไปผมได้รับโทรศัพท์ที่ไม่คาดคิดเป็นพี่ชายของผมเองธนินมาดื่มกันหน่อยไหมผมนั่งดื่มกับพี่ชาย2 ต่อ 2เป็นครั้งแรกในรอบนานใบหน้าของพี่ชายดูซูบโทรมลงไปมากในเวลาเพียงเดือนเดียวหลังจากดื่มไปได้หลายแก้วพี่ชายก็เอ่ยปากขึ้นธนินพี่ทำมินตราเจ็บปวดมากจริงๆแล้วมันเป็นความผิดของพี่ทั้งหมดพี่รู้ว่าแกสนิทกับมินตราวินาทีนั้นหัวใจของผมแทบหยุดเต้นหรือว่าพี่ชายจะรู้เรื่องของเราแล้วคอของผมแห้งผากพี่หมายความว่ายังไงครับมินตราเขาพึ่งพาแกมากเลยขอบใจนะผมถอนหายใจอย่างโล่งอกดูเหมือนว่าพี่ชายจะยังไม่รู้ความสัมพันธ์ที่แท้จริงของเราที่ผ่านมาพี่ละเลยมินตราเกินไปมัวแต่ไปหลงผู้หญิงคนอื่นที่มันโง่จริงๆน้ำตาคลออยู่ในดวงตาของพี่ชายเป็นภาพที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนมันยิ่งทำให้ผมเจ็บปวดในใจมินตราเขาคงตัดสินใจแน่วแน่แล้วเรื่องอย่าพี่ง้อเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผลเลยอย่างนั้นเหรอครับธนินพี่ทำร้ายมินตรามากเกินไปแล้วแกช่วยดูแลเขาแทนที่ได้ไหมมันน่าตกใจมากคำพูดนั้นฟังดูราวกับว่าพี่ชายรู้ทุกอย่างและยอมรับความสัมพันธ์ของเราแต่สีหน้าของพี่ชายดูเหมือนไม่มีความหมายอะไรมากไปกว่าการฝากฝังอดีตภรรยาไว้กับน้องชายพี่ครับพี่มินตราเป็นคนเข้มแข็งเธออยู่ได้ด้วยตัวเองแน่นอนครับนั่นสินะแต่ก็ช่วยติดต่อดูบ้างว่าเขาเป็นยังไงคืนนั้นหลังจากแยกกับพี่ชายผมโทรหามินตรา ผมไม่ได้เล่าบทสนทนากับพี่ชายให้เธอฟัง แต่ผมบอกเธอว่าผมไม่อยากทนทุกข์กับความรู้สึกผิดอีกต่อไปแล้ว และตอนนี้ผมอยากจะยอมรับความสัมพันธ์ของเราอย่างเปิดเผย หลังจากที่มินตราและพี่ชายหย่ากันได้6 เดือน เราก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อย่างเงียบๆ สายตาของครอบครัวยังคงเย็นชา แต่ก็มีบางคนที่คอยให้กำลังใจและยินดีกับความสุขของเราธนินตอนนี้เราอยู่ด้วยกันได้จริง ๆ แล้วใช่ไหม ครับตอนนี้เรารักกันได้อย่างเปิดเผยแล้ว คืนนั้นเป็นครั้งแรกที่เราสามารถสัมผัสกันและกันได้อย่างเต็มที่โดยปราศจากความรู้สึกผิด พี่สะใภ้ไม่สิตอนนี้คือมินตราผิวที่เนียนนุ่มลมหายใจที่อบอุ่นและสายตาที่เปี่ยมด้วยรักของเธอ วินาทีที่เรานอนมองหน้ากันบนเตียงความเจ็บปวดและความขัดแย้งที่ผ่านมาทั้งหมดดูเหมือนจะถูกชะล้างออกไป มินตราตอนนี้เป็นเวลาของเราสองคนแล้วนะ เราไม่ต้องหลบซ่อนอีกต่อไปแล้ว ผมค่อยๆปลดกระดุมชุดนอนของมินตรา ตอนนี้ผมอยากเห็นทุกอย่างของเธอภายใต้แสงไฟที่สว่างไสวไม่ใช่ในความมืดอีกต่อไป มินตรายังคงเขินอายแต่เธอก็ไม่ได้ปิดบังตัวเองอีกแล้วธนินในสายตาคุณฉันสวยจริงๆเหรอ สวยที่สุดในโลกเลยครับทุกอย่างของคุณธนินเราเจอกันช้าไปหน่อยงั้น เรามารักกันให้นานกว่าเดิมนะ ครับเพราะทุกๆวันที่เหลืออยู่ของเรามีค่า ความรักในวัย50นั้นแตกต่างจากวัยหนุ่มสาว มันลึกซึ้งกว่าโหยหามากกว่า และรู้สึกขอบคุณมากกว่า เราจับมือที่เริ่มเหี่ยวย่นของกันและกัน และให้คำมั่นสัญญาว่าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยกัน ช่วง6 เดือนแรกเรามีความสุขมากจริง ๆ เหมือนคู่รักข้าวใหม่ปลามันแค่ได้เห็นหน้ามินตราทุกเช้า ก็ทำให้วันทั้งวันของผมสดใสแล้ว แต่แล้วปัญหาในโลกแห่งความเป็นจริงก็เริ่มคืบคลานเข้ามาทำกันลงได้ยังไง ผมไม่มีวันลืมวันที่ลูกชายของพี่ชายหลานชายของผมบุกมาที่บ้านแล้วตะโกนใส่หน้าเรา ในดวงตาของเด็กคนนั้น ซึ่งก็เป็นลูกชายของมินตราด้วยเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความรู้สึกถูกหักหลัง อาจจะทำกับเมียของพ่อได้ยังไง ไม่ว่าผมจะพยายามอธิบายแค่ไหน เขาก็ไม่คิดจะรับฟัง ครอบครัวของพี่ชายส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเราและญาติบางคนก็ตัดขาดการติดต่อ มินตราเองก็ต้องต่อสู้กับสายตาของเพื่อนฝูง ตอนแรกความสัมพันธ์ของพี่สะใภ้กับน้องสามี สร้างความตกตะลึงให้กับหลายคน แต่มินตราเข้มแข็งมาก นี่คือชีวิตของฉัน ฉันใช้ชีวิต 50 ปี เพื่อแคร์สายตาคนอื่นมาตลอด แต่ตอนนี้ฉันจะใช้ชีวิตอย่างที่ฉันมีความสุข ความเด็ดเดี่ยวของเธอทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้นด้วย เราค่อยๆเลิกสนใจสายตาคนรอบข้าง และเริ่มใช้ชีวิตที่เป็นของเราอย่างแท้จริง 1 ปีต่อมาเราซื้อเพนชั่นเล็กๆแห่งหนึ่งที่หัวหิน ด้วยความที่ผมทำงานเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมผมจะมีส่วนร่วมในการออกแบบด้วยตัวเอง เราตัดสินใจทิ้งชีวิตในกรุงเทพและเริ่มต้นใหม่ เรามาเริ่มชีวิตใหม่ของเราที่นี่กันเถอะธนินฉันมีความสุขขนาดนี้ได้จริงๆเหรือบางทีก็เหมือนฝันไป แน่นอนสิเรามีสิทธิ์ที่จะมีความสุขอย่างเต็มที่ การบริหารเพนชั่นสนุกกว่าที่คิด การต้อนรับแขกการเตรียมอาหารเช้า การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวรอบๆ มินตราใช้ความละเอียดอ่อนของเธอสร้างความรู้สึกสบายเหมือนอยู่บ้านให้กับแขก และผมก็ใช้ประสบการณ์ของผมในการดูแลจัดการพื้นที่ ตกกลางคืนเราจะมองทะเลโอบกอดกันและกันและปิดท้ายวัน ตอนนี้เป็นเวลา2 ปีแล้วความรักของเราอาจไม่เหมือนตอนแรกแต่มันลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมธนินวันนี้เดี๋ยวฉันนวดให้นะช่วงนี้ปวดหลังบ่อยไม่ใช่เหรอ ฝ่ามือของมินตราเป็นเหมือนเวทมนต์ที่ช่วยคลายความเหนื่อยล้าให้ผมได้เสมอ เมื่อมือของเธอไล้ไปตามแผ่นหลังคลายกล้ามเนื้อที่ตึงเครียดผมรู้สึกว่าไม่มีอะไรจะมีความสุขไปกว่านี้อีกแล้วมินตรามือของคุณนี่พิเศษจริงๆเลยนะเอาน่าไม่เห็นมีอะไรเลยก็แค่รักเท่านั้นแหละหลังจากการนวดจบลงริมฝีปากของเราก็ประกบกันอย่างเป็นธรรมชาติตอนนี้เราแสดงความรักกันนอกห้องนอนได้อย่างเป็นธรรมชาติแล้วไม่ว่าจะเป็นในห้องครัวที่ระเบียงหรือแม้กระทั่งริมหน้าต่างที่มองเห็นทะเลธนินตรงนี้เดี๋ยวก็มีคนเห็นหรอกเวลานี้ไม่มีใครแล้วน่ารักกันไปพลางมองทะเลไปพลางโรแมนติกจะตายมินตราลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะแล้วพยักหน้าตามข้อเสนอของผมวินาทีที่เรารู้สึกถึงกันและกันริมหน้าต่างที่มองเห็นทะเลกลายเป็นความทรงจำที่ไม่อาจลืมเลือนยิ่งอายุมากขึ้นแรงปรารถนาที่มีต่อกันกลับยิ่งเป็นธรรมชาติมากขึ้นมันเป็นความรักที่ลึกซึ้งและสบายใจแตกต่างจากความรักอันร้อนแรงในวัยหนุ่มสาวเราต่างรู้จักร่างกายของกันและกันเป็นอย่างดีและสามารถรับรู้ได้โดยสัญชาตญาณว่าอีกฝ่ายต้องการอะไรธนินมากอดหน่อยผมขึ้นไปคร่อมร่างเธอและกอดเธอไว้แน่นร่างกายของมินตรายังคงสั่นไหวเล็กน้อยผมกระซิบข้างหูเธอรักนะมินตราฉันก็รักคุณธนินความรักของเรายังคงดำเนินต่อไปเช่นนี้สายตาของคนรอบข้างอาจจะยังคงเย็นชาแต่เราก็ไม่ได้สนใจมันอีกต่อไปเพราะเรามีโลกของเราเองผมไม่อาจบอกได้ว่าความรักของเราสมบูรณ์แบบยังมีผู้คนมากมายที่ไม่เข้าใจเราและบางครั้งเราเองก็ยังรู้สึกเสียใจกับอดีตแต่ทุกเช้าเมื่อได้เห็นรอยยิ้มของมินตราผมก็มั่นใจว่านี่คือโอกาสครั้งที่สองที่ผมได้รับเช้านี้มินตราก็ตื่นขึ้นข้างๆผมและมอบรอยยิ้มให้เป็นสิ่งแรกรอยยิ้มนั้นบรรจุไว้ซึ่งความยากลำบากและความสุขทั้งหมดที่เราได้เดินผ่านมาด้วยกันธนินวันนี้ก็เป็นวันที่ดีอีกวันนะถ้าได้อยู่กับคุณทุกวันก็เป็นวันที่ดีครับในชีวิตของคุณบางครั้งความรักที่ไม่คาดฝันก็อาจมาเยือนได้เมื่อถึงตอนนั้นอย่าได้กลัวเลยอายุเป็นเพียงตัวเลขและการค้นหาความสุขที่แท้จริงนั้นไม่มีคำว่าสายเกินไปหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับทุกท่านได้นะครับฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับและสามารถแบ่งปันเรื่องราวของคุณได้ในช่องแสดงความคิดเห็นเพื่อที่เราจะได้มาแลกเปลี่ยนและเข้าใจซึ่งกันและกันครับ